ของไอคอนสยามก่อนเป็นไงบ้างกับงานนี้สำหรับ Pit Babe
ก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามก่อนนะครับ ที่เป็นเกียรติคือพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีส่วนร่วม ได้มาโชว์ในงานงานนี้นะครับ แล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนมาสนุกแล้วก็เคาน์ดาวน์ข้ามปีไป
enjoy ไปด้วยกัน
พร้อมๆกันนะครับ
ครับ ทางพวกเราก็จะแบบตั้งใจซ้อมแล้วก็จะทำโชว์ออกมาให้ดีครับผม
เอาตรงถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับพวกเรามากๆ แล้วก็การที่ Pit Babe เนี่ยได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นโชว์ใหม่ แน่ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่อลังการกว่าเดิมพวกเราก็จะตั้งใจมากกว่าเดิมและสุดความสามารถของพวกเราแล้วกัน
หวังว่าจะมาสนุกด้วยกันเยอะๆครับ
เขาเรียกว่านักแสดงที่เต้นได้
อ้าวคุณว่าไงคุณว่าไง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นอยู่แล้วโอ้โหน่าจะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเรา
ใช่
เป็นแบบ ครั้งแรก เวทีเขาระดับโลกเขาดาวเขาระดับโลก <laughs> เรามายืนกันประมาณ12คนนะครับเราไม่ได้มากันแค่นี้
แน่นอนแน่นอน เออ
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะสนุกแค่ไหนครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้นั่งฟัง line up ของงาน
ครับ
เขาดาว
เห็นแล้วครับ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับว่ามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนก็แบบ ก็เขาดาวที่ไอคอนสยาม
ก็เอาตรงๆผมก็ได้มาร่วมเขาน์ดาวน์ที่นี่หลายครั้งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่มาเขาน์ดาวน์ที่เนี่ยก็ต้องมาดูพลุแล้วก็เขาก็จัดงานอลังการทุกครั้งนั่นแหละ แล้วก็ครั้งนี้มีพี่ลิซ่ามาด้วย
อ่า
ยิ่งเลือดเข้าไปอีกยิ่งปังไปอีก แล้วพี่นัทเขาก็ตื่นเต้นที่ เหมือนได้ขึ้นด้วยกันแล้วกัน <laughs>
ห้างแตกแน่
เพราะว่า เขาเป็นครั้งแรกเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ขอ
ครับผม
เราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรขนาดไหนความพร้อมขนาดไหนครับสำหรับงานนี้
ก็เมื่อวานเลิกตีหนึ่ง
เป็นยังไงครับ
ก็
ซ้อมหนัก
ตอนนี้พวกเราก็กำลังซ้อมเพื่องานของพวกเราด้วย Level Up
ครับผม
อีก
ที่กำลังจะ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
ครับผม
ก็เป็นโชว์ใหม่ของพวกเรา แล้วก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเรา แล้วก็จะมี MV ด้วยที่จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
ก่อนเข้ารายละเอียดของ line up ของ Pit Babe กันคือเรื่อง line up ของพี่เอาฝากงานนี้ก่อน
จะฟังงานนี้ก็โอเคโอเค
ฝากงาน ชวนทุกคนมาร่วมงานเขาดาวที่
ก็ พวกเราไม่ใช่แค่4คนนะครับ พวกเราทั้ง12คนนะครับ Pit Babe ก็เต็มที่มากๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับโชว์ของพวกเรานะครับ อยากให้มาร่วมสนุกไปด้วยกันเยอะๆ
โอเควันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว
ครับ
ใช่
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับเรื่องแอปของ Pit Babe
ก็
ไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลยพี่หนุ่ม
กี่เปอร์เซ็นต์ดี
แต่เราพวกเราก็เต็มที่เราเต็มที่แบบ
เราเตรียมกัน
เราก็ตั้งใจซ้อมมาอย่างเต็มที่คือด้วยความที่พอมันเป็น Level Up แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ทุกโชว์อย่างเงี้ยครับแล้วก็คาดหวังว่าจะให้แฟนๆที่มาดูสนุกไปกับพวกเราให้ได้มากที่สุด แล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศของการ Level Up ของพวกเรา
ก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยก็จะได้รับถึงความ level up นะพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็เพลงเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่เร็วขึ้นแล้วก็ใหม่ขึ้น และทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบการเต้นใหม่ choreograph ใหม่มีโซฟี่เข้ามาช่วยทำ choreograph ให้เราระดับโลกเลย แต่พวกเราเนี่ยก็เป็นแบบนักแสดงเต้นได้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม
เต็มที่อยู่ครับ
เต็มที่เต็มที่
ครับผม
ที่จริงแล้วตอนนี้คือเราน่าจะพร้อมกันเกือบ 100% แล้วนะสำหรับความพร้อมของ
ก็
คิดว่า
เอาเป็นว่าพร้อมครับพร้อมมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเก็บแบบลายเต้นอะไรนิดหน่อยแล้วก็เก็บโชว์ที่เป็นโชว์เดี่ยวของบางคนที่มี spoil ไปแล้วอะไรหรือเปล่า This is me อะไรเนี่ย
แสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนมาเยอะแน่นอนสำหรับ
เยอะแต่ว่าบอกไม่ได้พี่หนุ่มเยอะแต่บอกไม่ได้จริง
แล้วหนูอ่ะหนูมีอะไรของหนูก็มีนะพี่ได้ยินมา
มีความรักให้กับแฟนๆทุกคน
ว้าว
หัวใจอยู่ข้างไหน
หัวใจอยู่นี่ไงหัวใจให้อยู่กับแฟนๆหมดแล้วตอนเนี้ย
โอเค
มันจะต้องมี part โชว์รวมแล้วก็ part โชว์เดี่ยว part โชว์คู่อะไรอย่างเงี้ยเราแบ่งกันยังไงครับเรา ต้องบอกกันเลย
ก็ตอนนี้นอกจาก จะเป็นคู่ของซีรีส์ด้วยเนี่ยเราจะมีเป็น part ของ unit ที่นำ เด็กๆที่มีความสามารถทางด้านการเต้นหรือว่าการร้องแรปอย่างเงี้ยมารวมกัน
ชอบ
ก็จะเป็น unit ที่ตั้งขึ้นมาอีก unit หนึ่งครับ ที่จะเปิดตัวในวันนั้นแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครแต่แฟนๆเขาเห็นเดากันอยู่
พอจะเดากัน
ได้ยินเพลงกันไปแล้วบ้าง
ใช่มี spoil ไปแล้วครับ
แต่ก็มีเพลงใหม่หลายเพลง
เพลงใหม่เพลงใหม่เยอะ
เพลงใหม่เพียบ
กี่เพลงทั้งหมดเพลงใหม่ที่เราจะได้ฟังกันสำหรับ
อุ้ย
219 เพลงครับ
ก็เยอะอยู่ก็ทำใหม่เยอะคือพี่ชอนเนี่ยเขาโยนโจทย์ไปให้พี่ดอทคนที่ทำเพลงเนี่ย ทีเดียวคือแบบ10กว่าเพลงรวมทุกอย่างเลยนะทั้งซีรีส์ทั้งอะไรด้วย10-20 กว่าเพลงก็เยอะมาก
มีเพลงเดี่ยวบ้างไหมเนี่ย
มีครับมีแน่นอนมีแน่นอนทั้ง
พูดมีเพลงเดี่ยวมาเลยเหรอนั่นมีเพลงเดี่ยวไหม
คุณก็พูดไปเถอะเขาเดาได้หมดแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกพี่หนุ่มไม่มีใครรู้หรอกพูดไม่ได้ผมพูดแล้วไม่เซอร์ไพรส์
แต่ต้องหลายคนอาจจะลุ้นเพลงของนัทกับเพลง
มีไหมมีไหม
มีไหมแบบ เออ
ก็อาจจะมีในขั้นสุด
อ่า
ต้องรอติดตามดูในขั้นสุด
คือ Pit Babe Anniversary เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันของ Pit Babe ในครบรอบ1 ปี แฟนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับ Pit Babe 100% ที่จริงมันเป็นการกลับมาที่แบบเป็นการต่อยอดของแต่ละคนด้วยอาจจะมีโชว์ต่างๆของซีรีส์เรื่องอื่นที่แฟนๆที่นักแสดงเนี่ยได้ไปแตกแยกทำกัน
หลายคนคาดหวังอะไรถ้าเธอพูดอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่า spoil แล้วกันเพราะมันใกล้ละใกล้ถึงวันแล้ว
อาจจะได้โชว์ของท่านขุนไหมคะ
ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ level up ก็คือเป็นการต่อยอดของพวกเราทั้ง 12 คนเนาะก็ดูกันไปว่าแต่ละคนจะต่อยอดแล้วก็จะ level up กันไป
ตอบไม่ตรงคำถามเอาใหม่
แบบไหน พูดได้แค่นี้แหละ
ล่าสุดภูกับพาเวลเพิ่งไปขึ้นเวทีหมีเนยมา
น้องเนยน้องเนย
เป็นไงบ้างฮะ
น่ารักเกิด
โอ้น่ารัก
เห็นเมื่อวานบทที่ผมอยู่นะ
น้องเนย
น้องเนยน่ารักก็
เป็นไงบ้างภูลูกเราชื่อเรานี่ก็หนีเหมือนกันนะภู
ก็ เรียกได้ว่าหมีภูเจอน้องเนย
เป็นไงวันนั้นสนุกไหม
สนุกน้องเขาน่ารักมากโอ้โหเอาจริงแบบ น่ารักทุกตรงอ่ะแบบ
น่ารักที่ตรง
ทุกท่าที่เขาทำอ่ะมันมีแบ่บ
ใช meaning ที่แบบน่ารักน่ารัก คือวันนั้นเป็นเหมือนเป็นโชว์แรกที่พวกเราได้ไปถือว่าร่วมงานกับศิลปินสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็
อายุน้อยด้วยนะ
อายุน้อย <laughs> อายุน้อยที่ดังมากด้วย
เต้นเก่งด้วยบอกเลยว่าคอนเทนต์นี่เขาดูทีเดียวได้หมดเลย
ใช่ คือ ใช่วันนั้นเรา เอาคอนเทนต์ไปให้เขาว่าเราขอทำคอนเทนต์ หน่อยได้ไหมครับแล้วเราก็ไปโชว์ให้เขาดูแล้วน้องเขาแกะ เขาดูครั้งเดียวเขาขอดูครั้งเดียวแล้วเขาแกะเลยทีดีทาดานี่คือเต้นได้เลยแต่น้องเต้นแบบเมราด้วยนะแบบมุมแบบ TikTok ด้วยสุดยอดจริงๆสนุกครับสนุก
ยังไงได้เขาเรียกนะได้ฮีลใจไหมคะพอได้เจอน้องแล้ว
แน่นอนแน่นอน วันนั้นก็สนุกได้ฮิวใจเหมือนได้ไปเจอเมนตัวเองแหละแล้วก็คือเราเคยไปดูเขา แล้วแบบได้มาร่วมงานด้วยกันมันก็ถือว่าเป็นอีก milestone หนึ่งของชีวิตผมแล้วกันสนุกมาก
คุยกับน้องได้ใช่ไหมครับ
คุยได้ท
น้องว่าไง
ี่จริงถ่าย
น้องรู้จักพี่เบฟนะ
น้องรู้จักวันนั้นอ่ะ
เออ
เอาเลยเหรอ <laughs> ไม่ตอนซ้อมอ่ะคือผมเข้าไปแล้วน้องเขาทำท่าแบบนี้ทำอย่างนี้แล้วเขาทำแง่นแง่นแง่น
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์โรเซ่โรเซ่
เขาบอกว่ารู้แล้วผมถามว่าขี่มอเตอร์ไซค์เหรอเขาบอกใช่แล้วเขาผมถามว่ารู้จักโรเซ่ไหมเขาบอกแล้วเขาถามว่าไปขี่ด้วยกันไหมเขาบอกบึ้งอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักน่ารัก
จริงไหมคะหลายๆคนพอร่วมงานน้องหมีเนยก็จะกลายเป็นสามขวบเหมือนกันจะมีความ
ใช่ครับ <laughs> อะไรพี่นัท
อะไร
แรงนะเราอ่ะ ผู้จัดการ
นักติดคอแล้ว
ติดคอ นั่นแหละสนุกสนุก
อย่างนัดกับปิงอยาก
มีซีรีส์คุณจะมาแล้วเร็วๆนี้
เป็นยังไงบ้างไหม
มีโอกาสไม่อยากไปเจอครับ
แต่ก็คือก็ติดตามผลงานน้องเหมือนกัน
ครับติดตาม น่ารักไม่มีรู้เพลงล่าสุดที่เดี๋ยวรอดูใน TikTok พาเวล
หิวใจหิวใจถ่ายไปแล้วอย่ารอลงเลย
รอดูใน TikTok พาเวลได้เลย
ใน part ของซีรีส์คู่เรา หลายๆคนรอ
ครับแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มที่แล้วครับเร็วๆนี้
ใกล้แบบจริงๆด้วยนะ
ใกล้มากๆใกล้มากๆใกล้
ใกล้แบบจริงๆใกล้แบบไม่เม็ด
ตอนที่ผ่านมาเหมือนกับแบบอาจจะต้องแบบทุ่มเทเวลากับ กำลังในทางด้านของ Level Up แต่พอ Level Up เสร็จปุ๊บก็จะเตรียมตัวเปิดกล้อง
ลุยกันต่อเลย
ต้องฟิตร่างกายอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหคนนี้เขาแบบ
ตลอดครับ
โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นมาก
เราฟิตร่างกายอยู่ตลอดเพื่อให้แบบว่าร่างกายพร้อมกับ หลายๆอย่างอากาศร้อนสภาพอารมณ์ ครับ
สภาพอารมณ์แปลกๆปะ
ในการแสดงทางการแสดงทางการแสดง
อ๋ออ๋อกันไป
มีอารมณ์เลยนะอารมณ์เข้ามาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้อยู่
แต่เป็นเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ความพร้อม
ตัวใหญ่
น่าจะเกือบ 100% เลยนะ นัดอยู่ใกล้ เราเป็นไงบ้างเห็นเขาแล้ว
ก็จริงๆก็ดีใจที่แบบว่าเขาตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิใจครับที่แบบว่า คือเหมือนพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันเนาะเราเหมือนเป็น partner กันเนาะเราก็ดีใจที่แบบ คนที่อยู่ข้างๆเราเป็น partner กับเราแบบพร้อมที่จะแบบสู้ไปกับเรา
อย่างนั้นเองก็เดี๋ยวต้องมีภารกิจคือต้องเดินบนส้นสูง
ทั้งเรื่องไหมทั้งเรื่องไหม
ยังไงบ้าง
ไม่ทั้งเรื่องไม่ทั้งเรื่องก็เป็นก็
เอาไม่ทำเรื่องไม่ทำเรื่อง
เป็นบาง part ครับเป็นบาง part กับส้นสูงแล้วก็มีฝึก หลักๆก็คือจะมีให้เทรนเนอร์มาแล้วก็ train ออกกำลังกายบนรองเท้าส้นสูงแทนที่จะเป็นกับผ้าใบ
จริง
ยากไหมพอต้องไปใช้ชีวิตกับรองเท้าส้นสูง
ยากนะคือ ครั้งแรกที่ใส่จำได้เลยว่าแบบเขาไม่น่าคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาสิ่งนี้แบบถูกคิดค้นมาทำไมกันหรอแบบมันเดินมันทรมานมากจริงๆแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่มชินพอเริ่มชินมันก็ได้ซึมซับ ความสวยงามแล้วแบบมันก็ไม่มีจริตอะไรบางอย่างที่แบบว่า ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะยากนิดนึง
ต้องมารอดูว่าจะมีการผ่านโผฏบนรองเท้าส้นสูงหรือไม่ แล้วพัก
สิงสาลาตายของเราไอ้
ซีรีส์
สิงสะ
เรา
Pit Babe สองมาก่อน
เราก็ใส่ส้นสูงอยู่นะตอนเนี้ย
เราจะ
แล้ว Pit Babe สองมาก่อนใช่ไหม
ส้นสูงกันด้วยเหรอ
<laughs> ส้นสูงอยู่
อะไรนะครับ
Pit Babe สองมาก่อนสิงสาลาตายใช่ ไหม
Pit Babe 2ก่อนครับ
เล็บสองครับ
ตอนนี้ก็กลับมา Pit Babe 2ก่อนเดี๋ยวทุกคนก็เริ่ม
บทมาแล้ว
อย่างสองคนนี้เขาจะควบคู่ไปเลยก็จะ
สองคนนี้น่าจะหนักนะ
อ้วก
แล้วช่วงนี้
ยากหน่อยก็สู้ๆนะครับขอบคุณครับ
ยัง มันจะต้องเปลี่ยน challenge ตัวเองเรื่อง
ต้อง challenge ตัวเองว่า
character ตัวละคร
ฉันคือใครและใครคือฉันในวันนี้งงไปหมดแล้ว
ใช่
น่าจะยาก
นั่นแหละเดี๋ยวก็จะเปิดกล้อง Pit Babe เหมือนกันเร็วๆนี้ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้อวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆหน่อย อวยพร
Hi
ทีละคนเลยทีละคน
Hi
ที่เราคุยกัน
ก็ขอสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพอย่าลืมกลับบ้านไป ไหว้ผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันปีใหม่นะครับก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็เริ่มต้นกันใหม่ในปีหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาร่วมเคาน์ดาวน์กับพวกเราในงาน Thailand Amazing Countdown ด้วยนะครับ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับทั้งผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่ๆสื่อด้วยนะครับยังไงแก๊ง Pit Babe นะครับอย่าลืมพวกเรานะครับพวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วก็เข้าดาวปีนี้มาเจอกันได้ที่นี่แหละครับไอคอนสยามครับผม
ก็ Happy New Year นะครับ ก็ปีใหม่ปี 2025 ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใด สมหวังตามปรารถนาทุกอย่างนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับที่นี่ครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกครับ Amazing Thailand Countdown ไอคอนสยามครับ แล้วก็มาเจอกับพวกเราครับ วันที่ 31 นี้ครับ
ขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงลูก